คำเตือน มังงะเรื่องนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงและมีถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพ ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หัวนอเลย ของดี
FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ
Bones ตอนที่ 1 เมื่อ10 ปีก่อน เกตได้ถูกเปิดออกณโลกมนุษย์ monster จำนวนมหาศาลได้กรูออกมาจาก gate นั้น เหล่ามวลมนุษยชาติได้รับการปลุกพลัง กลายเป็น hunter ที่ทำหน้าที่ในการไล่ล่าเหล่า monster แต่ว่า แล้วมันยังไงกันวะ ชื่อของฉันคือคังจีฮยอง เป็นผู้ปลุกพลังความสามารถ เฮ้ย ไอ้เวรไส้เดือน ดีดดิ้นหน่อยสิวะ แม้จะเป็นแบบนั้น ฉันก็ยังคงถูกกลั่นแกล้ง พลังที่ฉันปลุกขึ้นมา มันก็คือกระดูกหุ้มกาย ฉันสามารถใช้กระดูกทำการห่อหุ้มร่างกายของฉันได้ แต่มันมาพร้อมกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ว้า ถึงแม้ว่าหลังจากนั้น กระดูกที่ห่อหุ้มมันจะหลุดออกไป แต่พลังขยะนี่ มันก็จะทิ้งร่องรอยแผลเป็นอันโหดร้ายไว้อยู่ดี พวกอันธพาล มันชอบรุมทำร้ายฉัน แล้วยังหัวเราะเยาะชอบใจกับท่าทางน่าเกลียดของฉันด้วย ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าตำรวจ มันก็ไม่สามารถพึ่งพาอะไรพวกเขาได้เลย ไอ้พวกนั้นนะ มันเป็นผู้ปลุกพลังระดับ S ที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากทางรัฐบาล แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ มันก็คือแม่ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก มากินข้าวก่อนสิ พ่อของฉันเสียไปตั้งแต่ตอนที่ฉันยังอายุ5 ขวบ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ อ๋อ โรงเรียนเหรอครับ มันก็ ดีสุดๆไปเลยนะ ผมมีเพื่อนด้วยล่ะ ถ้าเรียนจบจากโรงเรียนเฉพาะทางสำหรับผู้ปลุกพลังแล้ว ฉันก็จะสามารถกลายเป็น hunter ได้ จริงอย่างนั้นเหรอจ๊ะ อดทนอีกนิด ฉันแค่ต้องอดทนอีกนิด พลังของฉันมันน่าจะสามารถเป็น hunter rank C ได้ แม้ว่าเงินเดือนจะน้อย แต่เราก็สามารถย้ายไปอยู่ที่มันดีกว่านี้ได้ ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันเถอะนะครับแม่ วันที่15วันเกิดของแม่ ฉันก็หวังไว้ให้เป็นแบบนั้น แต่นั่น มันก็เป็นความคิด ก่อนที่ไอ้พวกนั้นมันจะทำให้แม่ของฉันกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา พวกมันบอกว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ บังเอิญไอ้พวกเวรนั่น มันไปเจอกับแม่ของฉันที่ร้านอาหาร โหคุณสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย หน้าตาดูดีไม่เบาเลย ผมนะเป็นผู้ปลุกพลังนะสนใจไหมล่ะครับ พลังเพชรเลยนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เฮ้อ และแล้ว มันก็ดันบังเอิญ เอ๋โทรศัพท์มัน หน้าจอแตกเลย เดี๋ยวฉันจะชดใช้ให้นะ เฮ้อ อีเวนนี่ ทำโทรศัพท์ฉันพังอย่างนั้นเหรอ มันทำการระเบิดพลังออกมา พวกมันพูดมาแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ เพราะฉันเคยโดนพลังแบบนั้นมาแล้วถึงได้รู้ไง ว่ามัน ไม่มีทางจะเป็นแบบนั้นได้เลย มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน การระเบิดพลังพวกนั้น มันไม่จริงแน่ๆ ไอ้พวกนั้นน่ะมันตั้งใจ ไอ้พวกเวรไอ้พวกเวรเอ้ย มันจะไม่เป็นไรแน่หรอวะ เรื่องอะไรกันล่ะ ก็เรื่องที่พวกเราทำกับป้าคนนั้นไง แม่งเอ้ยถ้าตายขึ้นมาจริงๆจะทำยังไงเนี่ย แล้วมาทำไมกันวะ พวกเรานะเป็นผู้ปลูกพลัง แถมยังมีกฎหมายคุ้มครองอีก แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ เฮ้ย คิดว่านี่นะ มันเป็นครั้งแรกของฉันหรือไง เปล่านะ ทำไมพวกแก ถึงต้องทำแบบนั้นด้วย อะไรของแม่งมันวะ กูถามมึงไง ว่าทำไมพวกมึงถึงทำแบบนั้น พูดเรื่องอะไรของแกวะ ทำไมมึงต้องทำกับแม่ของกูแบบนั้นด้วย ฮะไอชาติหมา เข้าใจแล้วล่ะ อีเวนนั่นเป็นแม่ของมึงอย่างนั้นสินะ แต่ก็นะ ดูสาวดูสวยจริงๆนั่นแหละ <laughs> สุดยอดไปเลยละว่าไหม <laughs> แม่ของมึงน่ะเจ๋งดีนี่หว่า <laughs> เกือบทำให้ฉัน จีบเข้าไปจริงๆแล้วนั่นเนี่ย ไอ้เฮ้ย หน่อย ยา ไอ้พวกเวรไอ้พวกเวร กูจะไม่ยอมแน่ๆ กูจะซัดมึงให้เละเลย ไอ้พวกสารเลว ว้าวเก่งไม่เบานี่หว่า แต่ก็นะ แม่งเอ้ย โผล่มาทำหาอะไรเวลาแบบนี้ ซึ่งเป็นบ้าเลยวะ เฮ้ยไอ้กระจอก ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้พวกชาติชั่ว ทำไมมึงต้องทำแบบนั้นกับแม่ของกูด้วย แม่กูไปทำอะไรให้ มึงถึงต้องทำขนาดนั้นนะฮะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ย โชว์พลังของแกนะให้มันดูหน่อยสิ มนุษย์สายฟ้า เข้าใจแล้วล่ะ <laughs> เอาล่ะไปกันเถอะ พวกมึง จะรีบไปไหนฮะ คิดว่าจะไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ไอ้ห่านี่ อย่าเอามือโสโครกของมึง มาจับกูนะเว้ย ไอ้หน้าโง่ แม่ก็แม่มึงแท้ๆ ทำไมไม่ดูแลให้ดีวะ แล้วตอนนี้ดันมาเสือกโวยวาย ไอ้ห่าเอ้ยมึงต้องการอะไรวะ ฮะ แม่งเอ้ย เหรอ แทซู ฉันคิดว่า อะไรอีกเหรอ คิดว่าฉันจะฆ่ามันหรือไง มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่ว่าเกตมัน Blood Gate อย่างนั้นเหรอ พวกเราจะต้องรีบรายงานแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันมีความคิดดีๆวะ หาว่าไงนะ ไอ้สารเลวเอ้ย พวกมึง พวกมึงจะต้องตาย กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่าพวกมึง กูจะฆ่าให้หมดเลย เหรอ ถ้าทำได้ก็ลองดูสิ หากว่ามึงรอดจากนั่นมาได้อะนะ <laughs> เวนเอ้ย นี่มัน Blood Gate เกตที่เป็นสีแดง นั่นหมายความว่าปรากฏการณ์นี้มันจะไม่มี monster ออกมาสู่โลกมนุษย์ แต่ข้อมูลที่เหลือ มันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน เหตุผลมันก็คือ ถ้าเข้าไปใน Blood Gate แล้ว จะไม่สามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ ไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวนเอ้ย ไอ้พวกสารเลวพวกนั้น กูขอสาปแช่ง กูขอสาปแช่งพวกมึงทั้งหมด แม้ว่าจะเป็นแบบนั้น แม้ว่าฉันจะถูกเหล่า monster ในที่แห่งนี้ กัดกินและรุมถึงมากแค่ไหน แต่ว่าฉัน ไม่เลย ฉันไม่สามารถที่จะสลัดความรู้สึกนั้นได้ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกของการอยากแก้แค้น แต่ว่านะ หากอิงจากการวิจัยล่าสุด ผู้ที่เข้าไปยังบลัดเขต พลังเวทภายในเขตนั้น จะทำให้พวกเขา กลายเป็น monster ด้วย แม่ครับ ไอ้พวกเวรนั่น มันทำให้แม่ของฉันต้องกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา โอ้งั้นเหรอ แกจะเอาแบบนั้นสินะ ไอ้ห่าเอ้ย แม่ของมึงก็หัดดูแลให้ดีสิวะ ไปตายซะไป ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้แค้นแล้วก็ออกมาจากที่นั่นให้ได้ก็แล้วกัน ไอ้พวกสัตว์นรกพวกนั้น บังอาจมาทำกับแม่ของกู กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด เอาแม่กูคืนมาเอาแม่กูคืนมานะ ไอ้พวกเวรเอ้ย พลังภายในเกตนั้น มันทำให้ฉันกลายเป็นตัวประหลาดบางอย่าง พวก monster มันได้กรูเข้ามาโจมตีใส่ฉัน แต่แล้วมาทำไมกันล่ะ ฉันก็แค่ระบายความโกรธใส่พวกมันซะมันก็สิ้นเรื่อง ไอ้พวก monster ที่มันมีนับไม่ถ้วนในช่วงเวลานี้ เอาละครับการถ่ายทอดสดวันนี้เรามาพบปะกับเหล่า hunter กัน วันนี้เราอยู่กับเหล่า hunter rank S ที่กำลังได้รับความนิยมที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ แถมทั้ง3คนก็มีชื่อเสียงในด้านภาพลักษณ์ที่ดี เห็นว่าทำกิจกรรมอาสากันอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยใช่ไหมล่ะครับ มันก็เป็นตั้งแต่สมัยที่พวกเรายังเด็กนะครับ พอได้ช่วยเหลือเพื่อนที่ยากไร้ มันก็รู้สึกมีความสุขดี ผมก็เลยทำแบบนั้นมาตลอดเลยนะครับ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย งั้นคำถามต่อไปครับ เห็นว่าเมื่อ5 ปีก่อนเพราะการระเบิดพลังเลยทำให้คนธรรมดาได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ โอ้เรื่องนั้น ท่านคือคุณแม่ของเพื่อนสนิทของผมเองครับ เฮ้ยไอ้เฮ้ย ตอนนั้นผมยังเป็นแค่นักเรียน แล้วก็ยังควบคุมพลังไม่ได้ แย่ชิบหายเลยวะ ถึงแม้ว่าผมจะขอโทษเพื่อนคนนั้นไปแล้ว แต่หลังจากนั้นผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย แต่ผมจะขอใช้โอกาสนี้เพื่อทำการขอโทษเขาอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนรักฉันขอโทษจริงๆ อะไรกันวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะนั่นมัน monster นี่ หืม เออเหรอ อะไรกันวะ เฮ้อ ไอ้ห่านี่มันตัวอะไรกัน เอาสิ ก็ลองมาฆ่าดู หากว่ามึง รอดออกมาจากที่แห่งนั้นได้นะ เออ กูออกมาได้แล้ววะ ไอ้พวกเวรตะไล
พบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ